เรานักศึกษาวิชาทหาร กรมการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไทย ยามศึกเราร่วมรบพร้อมเพลีชีวัน
ขณะนี้ท่านประธานในพิธี
เคียงกัน ทุกคน
ท่านพันเอกวราวรพงศ์เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้ว
รวมใจ ต้องเรียนเพราะความเกรียงไกร
ปีที่ 3 ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีประดับเครื่องหมายชั้นปี
เลือดไทย ยอมพลีทุก คน เราพร้อมผจญผู้รุกราน
ของกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียน Wachirawit เชียงใหม่ครับ
ไทยมีชาติศาสนามหากษัตริย์
ลำดับแรก ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
เกียรติประวัติ
และตั้งแถวแสดงความเคารพขอกราบเรียนเชิญครับ
เลือดไทยเปล่าขาน ชื่อไทยอยู่คู่ฟ้าชั่วกาล เรานักศึกษาวิชาทหารจะรักษาสถาบัน ศึกษาวิชาทหาร รวมใจ สามัคคีกัน เลือดไทย มิได้ไว้วัน รวมกัน รักษาดินแดน เราหวงแหน
นักศึกษาวิชาทหารวรวัฒน์ชาพันธ์เป็นหัวหน้ากองพันได้นำนักศึกษา8คนครับ ตามระเบียบครับ
ลำดับต่อไป ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ว่าที่ร้อยตรี
ในนามของผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร กรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่ ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีที่ให้เกียรติในการมาเป็นที่สามารถผ่านเกณฑ์ในการประเมินของศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 33 และมีสิทธิ์เลื่อนชั้นในปีการศึกษา 2558 โดยมีนักศึกษาวิชาทหารที่เข้าร่วมพิธีประดับเครื่องหมายชั้นปีที่ 2 จำนวน 58 นาย นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 จำนวน 56 นาย การประดับเครื่องหมายชั้นปี และกล่าวให้โอวาทต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เอา ต้น ขวาหัน หน้า เดิน
นักศึกษาวิชาทหาร
ซ้ายหัน
รวมใจสามัคคีกัน เลือดไทยมิได้ไว้วัน รวมกัน
แถว ตรง
รักษาดินแดน เราหวงแหน
ขวาหัน หน้าเดิน
ซ้ายหัน แถว ตรง
เรา นักศึกษา
ขวา
ซ้าย
วิชาทหาร
หัน
ตรงการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก
แถว
ให้รัก
ตรง
แผ่นดินถิ่นแคว้น
ขวา หัน
เป็นปึกแผ่นแดนไทย อย่า เรารวมรบพร้อมเพรีชีวัน เคียงกันทุกคนรวมใจ
แถว ตรง
ต้องเตรียม
ขวา หัน
ความเกรียงไกร
หน้า
เลือดไทยยอมพลีทุกคน เราพร้อมผจญผู้รุกราน ไทยมีชาติศาสนามหากษัตริย์ เกียรติประวัติ เลือดไทยห้าวหาญ ชื่อไทยอยู่คู่ฟ้าชั่วกาล
แถว ตรง
เรานักศึกษาวิชาทหารจะรักษาสถาบัน
ขวา หัน หน้าเดิน
เรานักศึกษาวิชาทหาร รวมใจสามัคคีกัน เลือดไทย
แถว ตรง
มิได้ไว้วัน รวมกัน
แถว
รักษาดินแดน
ตรง
เราหวงแหน
ขวา หัน
ถิ่นไทย
หน้าเดิน แถวตรง
เรา นักศึกษาวิชาทหาร ตรงการรักษาดินแดน
ขวา
ฝึกฝนทุกคนรู้จัก
ขวาหัน
ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไทย
เรารวมรบทั้งปีชีวัน เคียงกันทุกคนรวมใจ ต้องเตรียม
2 นักศึกษาวิชาทหารหญิง อิคังนวีสังคพัฒเจียชั้นปี 4นักศึกษาวิชาทหารพลวัฒน์วิทยาพัฒน์ชั้นปีที่3 5นักศึกษาวิชาทหารภานุเดชสัญญากรชั้นปีที่3 6นักศึกษาวิชาทหารหญิง อังสรา
นักศึกษาวิชาทหารพิเศษ ทองหล่อธงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน Wachirawit เชียงใหม่ ท่านอาจารย์ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และนักศึกษาวิชาทหาร ที่รักทุกสอบผ่านและมีสิทธิ์เลื่อนชั้นปีในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของอาจารย์ผู้กำกับนักศึกษา วิชาทหาร ทำให้ผมได้รับทราบ ถึงความเป็นเกียรติยศของโรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนแห่งนี้มีผู้อำนวยการ ผู้บริหาร ที่ให้ความใส่ใจ ให้ความสำคัญ ในการฝึก วิชาทหาร เป็นอย่างดีเยี่ยม สามารถนี้ ผม ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก อันมีพระบารมีเจ้าแห่งนักบุญของล้านนาไทย ครูบาเจ้าศรีวิชัย ความศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระธาตุดอยสุเทพ เดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขอบคุณครับ
แถว ตรง ตามระเบียบครับ สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะรู้รักสามัคคี มุ่งบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวม เป็นสำคัญ ข้าพเจ้า จะไม่ต้องลงสำรอง ที่ รับใช้ชาติ ที่พร้อมรับใช้ชาติ และปกป้องแผ่นดินไทย และปกป้องแผ่นดินไทย
รวมใจ สามัคคีกัน เลือดไทยมิได้ไว้วัน รวมกันรักษาดินแดน เราหวงแหนแผ่นดินไทย เรานักศึกษาวิชาทหาร กรมการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไทย ยามศึกเราร่วมรบพร้อมเพลีชีวัน เคียงกันทุกคนร่วมใจ ต้องเตรียม